นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า วันหนึ่ง กระต่ายป่าหัวเราะเต่าว่า ขาสั้นและเดินเชื่องช้า เมื่อเต่าได้ยินจึงท้าทายกลับไปว่า ถึงเจ้าจะวิ่งเร็ว แต่ข้าคิดว่าถ้าเราลองมาแข่งกัน ข้าจะต้องเอาชนะเจ้าได้แน่ แต่กระต่ายป่ากลับมั่นใจว่าเต่าไม่มีทางเอาชนะมันได้แน่นอน มันจึงตอบตกลง โดยให้สุนัขจิ้งจอกมาเป็นผู้ตัดสิน เมื่อถึงวันแข่งขัน กระต่ายป่ากับเต่าก็มาวิ่งแข่งกัน เต่าค่อยๆเดินอย่างเชื่องช้า แต่สม่ำเสมอ และไม่หยุดพัก ส่วนกระต่ายป่าวิ่งนำเต่าไปมาก ก็ชะล่าใจ คิดว่าถ้างีบหลับสักครู่ เต่าก็คงยังตามไม่ทัน จนเวลาผ่านไป กระต่ายป่าสะดุ้งตื่น มองซ้าย มองขวา ไม่เห็นเต่า จึงรีบวิ่งอย่างสุดแรง แต่ก็ช้าไปเสียแล้ว เต่าได้มาถึงเส้นชัยก่อน และกำลังนอนพักผ่อนอย่างสบาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น นิทานเรื่อง ปลากับกระทะ วันหนึ่ง ณ ห้องครัวแห่งหนึ่ง พ่อครัวกำลังเตรียมทอดปลา เมื่อเขานำปลาใส่กระทะ ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำมันที่กำลังร้อน เหล่าปลาต่างเริ่มดิ้นทุรนทุราย ด้วยความทรมาน ปลาตัวหนึ่ง จึงได้ร้องตะโกนขึ้นมาว่า พวกเราต้องรีบหนีไปจากที่นี่ ไม่เช่นนั้นก็จะพากันตายทั้งหมดแน่นอน ปลาทั้งหมดจึงเริ่มกระโดดออกจากกระทะ โดยที่ไม่รู้เลยว่า ขณะที่พวกมันกำลังหนีออกจากกระทะนั้น พวกมันได้มุ่งหน้าไปสู่ไฟที่ลุโชนเสียแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การแก้ไขปัญหาด้วยอารมณ์วูวาม อาจทำให้ปัญหานั้นเลวร้ายยิ่งขึ้น นิทานเรื่อง เมฆฝน เจ้าเมฆฝนก้อนหนึ่งกำลังล่องลอยอยู่บนท้องฟ้า มันมองลงมาเห็นหมู่บ้านเล็กๆที่แห้งแล้ง ต้นไม้ก็เริ่มเหี่ยวเฉาใกล้ตาย แต่เจ้าก้อนเมฆก็ลอยผ่านไป โดยไม่ปล่อยฝนลงมาสักหยดเดียว เจ้าเมฆฝนลอยตามสายลมไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็โดนลมพัดผ่านมาจนถึงมหาสมุทร แล้วมันก็ปล่อยฝนให้ตกลงมาอย่างหนัก จนกลายเป็นพายุฝนขนาดย่อมไปทั่วบริเวณ ขณะนั้นเอง เจ้าเมฆฝนบังเอิญเหลือบไปเห็นภูเขาลูกหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกัน มันจึงพูดโอ้อวดออกไปว่า เห็นไหมล่ะเจ้าภูเขา เมฆฝนอย่างข้ามีภาระหน้าที่ที่สำคัญมาก โดยการเติมน้ำให้กับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไกลโพ้นเชียวนะ ภูเขาจึงตอบไปว่า สิ่งที่เจ้าทำช่างไร้ค่านัก และยังทำให้ชาวประมงเดือดร้อน เพราะพายุฝนของเจ้า มหาสมุทรไม่ได้ต้องการน้ำฝน สายฝนน่าจะทำประโยชน์ให้กับหมู่บ้านอันแห้งแล้งมากกว่า เจ้าเมฆฝนได้คิดและเห็นจริงดังภูเขาว่า จึงรีบมุ่งหน้าไปปล่อยน้ำฝนยังหมู่บ้านแห่งนั้น เมื่อชาวบ้านเห็นฝนตกลงมา พวกเขาต่างก็โห่ร้องดีใจ พร้อมกล่าวขอบคุณเจ้าเมฆฝนสำหรับสายฝนอันมีค่านั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การทำสิ่งใดให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั้น ควรพิจารณาถึงความต้องการและความเหมาะสมของผู้ที่จะได้รับผล นิทานเรื่อง แมวกับม้าศึก ณ เมืองแห่งหนึ่ง วันหนึ่ง มีแมวตัวหนึ่ง เห็นม้าศึกเดินทางเข้ามาในตัวเมือง และมันรู้สึกประทับใจเจ้าม้าศึกยิ่งนัก เจ้าแมวคิดว่า ม้าศึกช่างลูกล้าหาญและสง่างาม และเจ้าแมวเองนั้นก็รู้สึกถูกใจกระพวน ซึ่งแขวนอยู่ที่คอของเจ้าม้าศึกเหลือเกิน เจ้าแมวตัดสินใจจะแขวนกระพวนประดับไว้ที่คอบ้าง เพื่อหวังข่มขวัญพวกหนู เจ้าแมวจึงไปขอแบ่งกระพวนจากม้าศึกมาลูกหนึ่ง และใช้รีบขึ้นร้อยกระพวนลูกนั้นไว้ที่คอของตนเอง เสร็จแล้วเจ้าแมวก็เดินกลับเข้าไปในบ้านอย่างองอาจ ราวกับขุนศึกผู้กล้าหาญ พร้อมกับเสียงกระพวนที่ดังกังวาน พวกหนูสังเกตเห็นว่า แมวที่บ้านหลังนี้ผูกกระพวนไว้ที่คอ โดยกระพวนนั้นเป็นเครื่องช่วยเตือนให้พวกหนูรู้ตัวก่อน เมื่อตอนที่เจ้าแมวกำลังมาใกล้ หนูตัวหนึ่งจึงกล่าวกันเพื่อนๆของมันว่า ดูเจ้าแมวนั่นสิ มันนึกว่าตัวเองเป็นเหมือนม้าศึกที่เก่งกาจ และไม่รู้เลยว่า กระพวนนั้นเป็นเครื่องเตือนภัยให้พวกเราหนีมันได้ทัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่เราพยายามทำตัวให้เหมือนกับผู้อื่น โดยไม่เข้าใจความหมาย หรือความสามารถที่แท้จริงของสิ่งนั้น อาจทำให้เราเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวเองและสถานการณ์รอบตัวได้ นิทานเรื่อง งานแต่งงานของหมีสาว ณ ป่าแห่งหนึ่งกำลังจะมีการจัดงานแต่งงาน ระหว่างหมีสาวใจคอโหดร้าย กับคู่หมั้นของมัน ก่อนงานแต่งงาน เจ้าหมีสาวได้ตัดสินใจหาวิธีจัดการกับร่างที่น่ากลัวของมันให้ดูงดงาม วันต่อมามันจึงออกล่าสัตว์ที่มีขนสวยงามที่สุดนำมาตัดเย็บเป็นชุดแต่งงาน โดยมันเลือกเอาขนของไก่ฟ้ามาทำเป็นกระโปรง นำขนกระต่ายมาทำเป็นผ้าคลุมฟ้า เพื่อปกปิดใบหน้าอันโหดร้ายของมัน เมื่อวันแต่งงานมาถึง หมีสาวถามสัตว์ทั้งหลายที่มาร่วมงานว่า พวกเจ้าคิดว่าข้าเป็นสัตว์ที่งามที่สุดในงานนี้หรือเปล่า ด้วยความกลัว สัตว์ต่างๆ จึงชมหมีสาวไปอย่างรวดเร็วว่า แน่นอน ท่านน่ะช่างดูสง่างามมากเลย เมื่อนกชุกตาโตผู้เฉลียวฉลาดตัวหนึ่ง ได้สังเกตเห็นท่าทีของเหล่าสัตว์ต่างๆ แล้วจึงกล่าวขึ้นว่า ถึงแม้ว่าเจ้าจะแปลงโฉมให้สวยขึ้นกว่านี้อีก100 เท่า แต่ในใจของเจ้าแล้ว เจ้าก็ยังคงเป็นหมีที่โหดร้ายน่าเกลียดน่ากลัวอยู่เช่นเดิมนั่นแหละ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความงามภายนอกไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงภายในได้ นิทานเรื่องคำตอบของพระจันทร์ วันหนึ่ง ณ คืนเดือนเพ็ญ พระจันทร์ส่องแสงสว่างสุขใสอยู่บนท้องฟ้า ซึ่งสว่างเจิดจรัสราวกับแสงของพระอาทิตย์ในยามรุ่งอรุณ นักเดินทางคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ภายใต้แสงจันทร์ แล้วเขาก็ได้กล่าวสรรเสริญพระจันทร์ว่า แสงสว่างไสวในคืนนี้ ช่างดูอบอุ่นและสวยงามยิ่งกว่าประกายแสงของพระอาทิตย์ในยามเช้าเสียอีก ขณะเดียวกัน โจรคนหนึ่งกำลังวางแผนขโมยของของคนในหมู่บ้าน ได้พูดสบถด่าพระจันทร์ว่า เจ้าผีร้ายจงไปให้พ้นจากท้องฟ้ายามนี้ แสงของเจ้ากำลังกีดขวางการทำงานของข้า หลังจากที่พระจันทร์ได้ยินคำพูดของชายทั้งสอง จึงพูดว่า ข้าไม่ได้สำคัญเฉกเช่นดวงอาทิตย์หรอก เพราะความจริงแล้ว แสงสุขสว่างของข้าก็มาจากแสงของดวงอาทิตย์ และข้าก็ไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย เพราะแสงของข้าไม่เคยกีดขวางการกระทำของคนดี ข้าเป็นตัวของข้าเอง ข้าคือพระจันทร์ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การยอมรับและเข้าใจตัวตนของตนเองเป็นสิ่งสำคัญ